แต่หนูเหนื่อย
สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้สิ
หัวหลายเมื่อยบ่
พาพี่น้องมาเบิง ผลงานของแม่บ้านเพิ่นนะครับ เพิ่นปลูกไว้ ต้นทับทิมต้นนี้พี่น้องครับต้นทับทิมต้นนี้ก็คือปลูกมาประมาณ2 ปีกว่าแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ลูกมัน
วัว
กระดกครับดกดก
โอ้
ดก
เออวัว
ดก
วัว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 
ดก
แต่ด้านนี้ทำนี้
ดก นี่ครับ
มาด้านขวาดิเอ้ยไปด้านซ้าย
พี่น้องครับ ดกหลาย
ไป
พิลา
ด้าน ไม่เอา
บัก
ไปอีกด้าน
พิลานะครับบักพิลา
ก็ทำอย่างนี้
แต่ว่าเมื่อนี้น่าจะสุกแล้วนะครับ เมื่อนี้น่าจะสุกแล้วเดี๋ยวมันเกินเพราะว่ามัน ก็ได้รู้กัน โอ้มันสิเน่าตัวนี้ไหม
แค่ด้านนี้ พ่อยิ้มปาก แค่ด้านนี้ แค่ด้านนี้ เนี่ยอย่ายิ้ม
เว้ยเดี๋ยวไงยิ้มแล้วก็ไปยิ้ม
ก็ยิ้มข้างนี้ข้างเดียวไม่ไปยิ้มด้านนี้ทำไม
มันยิ้มไม่ได้น้อยเลย
บ่ทันได้สุกปานใดครับ
ว่า
แม่มันเจาะแต่เป็นต้นขึ้นมาเป็น ขึ้นมาเป็น อีกหน่วยหนึ่งครับ หน่วยนี้
วัว วัว วัว
ก็บอกให้พ่อทำสิจะมาล้าง
บ่ทันได้แก่ปานใด
วัว
ก็นี่เป็นหมกพริกพี่น้องหมกพริก บักพริกครับ ลงแขกเพิ่นเอาพันธุ์หยังไม่ปลูกบักพริกบักพริก อันนี้ก็คือ
เอามันก็จะห่วยแล้วเนาะ
ผักแพรว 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 บักพริก
โอ้ยหาหมอแล้วอย่าเพิ่งไป
ปลูกไว้ครับ ข้างพุ่นก็เป็นผักเสียน
ไปก็มีเนี่ย
อันนี้บักพิลา ดกหลาย ดกดกครับดกดก พี่น้องครับ หลายคนก็คือสิ กลับมาบ้านมาซองครับที่กรุงเทพกรุงไทยครับกลับมาเทศกาล วันสงกรานต์ครับ แต่ว่ากะบ่รู้ว่าเขาเจ้าให้เล่นบ่แต่ว่าคิดว่ากะน่าจะบ่ให้เล่นดอกพี่น้องครับกะบ่รู้คือกันนะครับ แต่ที่แน่ๆก็คือมันเป็นวันปีใหม่ แล้วทุกคนที่ไปเฮ็ดงานอยู่ต่างจังหวัดก็ทยอยกันกลับมาบ้านครับ ไปฟังข่าวฟังข่าวกับพวกซุ่มกลับก็กลับมาหลายโควิดก็ระบาดหลายโอ้ยเนาะโลกมนุษย์เฮาจะสิว่าจั่งใดพี่น้องเอาก็ยังดีครับกลับมากับบ้านกับซองกลับมา กิน เลี้ยงกันนะครับ ไปนะครับ ซุมพี่ซุมน้องกันไปนะครับ พี่น้องครับ คลิปนี้ก็บ่มีหยังดอกครับ แค่มาเว้าเล่นซื่อๆ มื้อนี้มันบ่มีคลิปหยังถ่ายก็เลยให้ยายเนื้อเพิ่นมาจับกล้องให้เว้าเล่นนำพี่น้องซื่อ พ้อกันคลิปหน้าก็แล้วกันครับ ไปแล้วพี่น้อง